สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของกลาง ซึ่งเป็นเรือน้ำมันเถื่อน3ลำนะหายไปจากท่าเทียบเรือของตำรวจน้ำ นะที่ชลบุรีตามที่เป็นข่าว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการยุติธรรมนะครับถ้าของกลางขนาดเรือน้ำมันเถื่อน ซึ่งมีขนาดใหญ่มากหายไปโดยที่ตำรวจไม่รู้ตัวเนี่ย ตำรวจต้องรับผิดชอบ นะครับนะผมก็เชื่อว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็น่าจะหาตำรวจที่เกี่ยวข้องมา รับผิดชอบนะครับเพราะว่าคดีนี้ นอกจากจะผิดวินัยแล้วเนี่ยมันอาญาด้วยนะครับ ที่ผ่านมาในศาลฎีกาตัดสินนะครับในกรณีที่ตำรวจทำของกลางหายนี่มันติดคุก นะครับและนี่ของกลางนี่มันไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะครับเรือนะครับหายไปได้ยังไงนะครับแสดงว่า ผู้ที่ร่วมกระทำความผิดเนี่ยน่าจะทำเป็นขบวนการ ผมเชื่อว่าน่าจะมีตำรวจบางคนเกี่ยวข้องมีข้าราชการมีนักการเมืองพวกสีเทาค้าน้ำมันเถื่อนทั้งหลายเนี่ยพวกนี้มีเส้นสายบารมีนะก็หวังว่าสอบสวนกลางคงจะเร่ง จับกุมผู้กระทำความผิด นะครับมาดำเนินคดีเร็วๆนี้นะครับและต่อไปเนี่ยอย่าให้ของกลางหายนะครับนะถ้าของกลางหายเนี่ยคนจะเสื่อมศรัทธาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงไหมครับพี่น้องพี่น้องว่าน่าจะมีตำรวจหรือข้าราชการเกี่ยวข้องไหมครับนะช่วยกันแสดงความคิดเห็นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะคิดว่าต้องมี การยัดเงินยัดทองมีทำมีขบวนการไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับขอบคุณครับ